สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดีเบิดทุกคนทุกคน สบายดีเด้อ เอฟ ซี บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องส่องน้องพายุ พบพ้อกัน ยามสายพี่น้องยามเที่ยง พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันยามยามเที่ยงตอนเที่ยง ปื้ยเสียงลม เข้าสู่ฤดูหนาว ลมหนาว ขาผู้สาวแตกพี่น้องเอ้ย หนาวๆแบบนี้โอ้ย ผู้เฒ่าอย่าว่าแต่ผู้เฒ่าเถอะ แทบสิบ่อยากอาบน้ำพอได้นี่ หนาวๆแบบนี้ ลมหนาวแบบ ลมแห้งๆลมหนาวแห้งๆ ยามแล้งยามหนาวอยากไปหาเขียดได้พี่น้องเอ้ยหากได้หากันแล้วเขาเมื่อวานนี่ หาทางไปเลยได้ ไปหาเขียดหากบเลยได้หาเขียดนะ ว่าสิยิบแยงพี่น้องเอ้ย ยิบแยงใส่ซะก่อน หัวก็อยากเห็ดเขียดก็อยากหา ป้าก็อยากตึกอ้าว เอาไปแล้ว ลมพัดลมเพ คึม คึมลมเมื่อวานเพราะว่าแดดแจ้แดดแจ้งเพราะว่าตก ฝนตกว่าซะ มื้อนี้เฮาสิไปไสก็รอลุ้นรอชมเนาะพี่น้อง ลุ้นชมไปนำกัน สิไปทางใดก็ดี ลูกก็ไข่ ถ้าเจอนะไข่ ไข่ในแต่งานเบิด งานเบิด นอนไข่ เอามานอนนำ ตะกี้นะนอนนอนกับอ้ายอยู่เทิงหูและเฮือนเทิงหู บ้านเพิ่นไข่แล้วยันแบบว่ายายเพิ่นเมื่อยเลย บ่บ่มี ย่านเพิ่นบ่ฮู้เมื่อ เอากินยมกินยา เพราะแบบว่า ก็เลยเอาลงมานอนนำเพราะว่าเพิ่นเห็นเวียกหนักเนาะ มาเที่ยงคืน สมมุติสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงเที่ยงคืนนี่นะ มาแล้วผัด แบบว่าอาบน้ำนอนนอนในนอนในจักชั่วโมง สองสามชั่วโมงตีสี่ตีสี่ตีสามตีสี่ตื่นเลย ตื่นไปต่อ สุขภาพค่ะแบบว่าร่างกายของเด็กน้อยกับบ่คือผู้ใหญ่ มันมันภูมิต้านทานบ่แข็งแรง ก็เลยมันอากาศก็เปลี่ยนเนี่ยก็นั้นฮ้อนฮ้อนหลายพอกินน้ำแข็งเนาะ บางเทื่อก็ไปร้านใดคันเขาเจ้าผู้ซื้อซื้อน้ำให้กินก็ได้กินแนวเย็นแนวหยังหั้นนะ ว้าย พอได้กินแล้วมันคอก็ขึ้นคอก็เจ็บไข้แตกเลย ลงเอเลดเลย จังหวะยังกินยมกินยาเมื่อวานพ่อพาไปหาหมอ ซักยา ไข้ จังหวะสงสารลูกหลานก็โอ้ยเฮ็ดจั่งใดอยากได้เนาะ แต่ว่าก็ยังดีอีกอย่างหนึ่งเพิ่นเพิ่นไปเพิ่นมาแล้วบ่เคยจ่มบ่เคยว่าบ่เคยว่าจะเมื่อยเด้เมื่อยเด้บ่ไปเด้บ่บ่เคยบ่เคยได้ยิน มีแต่เอิ้นปลุกลุก ตอนใดไปตอนนั้น หน้าก็ฮ้องบ่ได้สวยเลยนะ หน้าก็ฮ้องบ่ได้สวยซ้ำบ่ได้ล้างหน้าล้างตาไปเลยลุกออกแต่บ่นอนใส่เสื้อผ้าไปเลย ถือว่าสู้เต็มที่สู้สู้สุดๆเลย นี่แหละลูกชาวนาลูกนักสู้เนาะพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้ ไปพี่น้องรอลุ้นรอชมว่าเฮาสิได้หยังมื้อนี้ มาเอาเงิน
เจ้าอยากได้เงินหยัง โอ้ อยากเอาเรื่องสามสิบสามล้านอยู่ภายในสี่ล้านเด้อความเผื่อ อ่าอ่าได้ได้ได้ เออ เออเออ เออ
อืม มาได้รับข่าวดีพี่น้องเลย เสื้อผ้าแล้วก็อีกรางวัล รางวัลอัน เกี่ยวเขาแหละ ท่านได้รับรางวัลเลยพี่น้องเลย ได้รับรางวัลใหญ่ จากผู้ใหญ่ใจดี อยู่ประอยู่ไอ้ประเทศอยู่ต่างประเทศพี่น้องเลยนั่น อยู่ต่างประเทศพี่น้องนะ เพิ่น เพิ่นมาให้เฮา หนึ่งร้อยเนาะแต่ว่าเฮาสิไปซื้อแนวอยู่แนวกิน ซื้อแต่เฮาก็เลยเอาเอาเป็นเงินกีบ ได้สองล้าน สองล้าน สองแสนแปดสิบพันสองล้านสองแสนแปดหมื่นกีบ ก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ว่าเมตตาเอ็นดูและสงสารครอบครัวของเฮาเฮาก็บ่บ่คิดบ่ฝันว่าเพิ่นสิ แต่แต่ว่าเพิ่นก็ช่วยเฮาตลอดนั่นแหละแต่ว่า เฮาก็บ่คิดบ่ฝันเพิ่นยังสิมาช่วยเฮา อีกหั้นนะ บ่ฝันเฮาก็ ขอบคุณอันผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเมตตาช่วยเหลือ ครอบครัวเฮามาตลอดเนาะเพิ่นก็ช่วยทุกอย่าง การอยู่การกิน เครื่องใช้ของสอยเพิ่นช่วยเฮาทุกอย่างหั้นนะ แต่ อันนี้นั่นเฮาสิไปซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะซื้อหยังก็เราลุ้นเราชมคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้หยังแน่เพราะว่ามื้อนี้ของอัน ของบริโภคพวกอันในตลาดก็เพิ่นย้ายเข้าตลาดใหม่นะมันก็แพงหั้นนะ เฮามากับพ่อเจ้ยสองคน ลูกนอนแล้วก็พาออกมา พาออกมาซื้อของไว้ๆแล้วก็สิมื้อเฮ็ดสู่ครอบสู่ครัวกิน อันนี้คือต้อนรับรางวัล รางวัลอัน รางวัลเกี่ยวเกี่ยวเขาแล้ว เด็กๆคือสิหายเหนื่อยอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่น เพิ่นยังบ่ฮู้เพิ่นยังบ่ฮู้ว่าอัน อันมีมีรางวัลใหญ่หั้นนะ คือสิสมมุ่งมา่ปรารถนาเพิ่นอยู่ดอก เฮาก็ขอเลยขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ว่าเมตตาช่วยเหลือครอบครัวเฮาขอให้เจ้าหั่งเจ้ามีค้าขายง่ายมือก็ให้ร่ำให้รวยให้เจ้ารุ่งเจ้าเรือง คิดสิ่งใดสมความคิดสมความมุ่งมา่ปรารถนาเงินไหลนองทองไหลมา ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่คนเอ็นดูและสงสารมีแต่คนช่วยเหลือไปทางใดมาทางใดก็ดีให้ชีวิต หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ให้เจ้าหังเจ้าหังเจ้ามีท่านมื้อนี้ท่านมาหนึ่งร้อยเหรียญ ขอให้กลับไปหาผู้ใหญ่ใจดี หนึ่งร้อยล้าน เหรียญเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยให้เจ้าหังจะมีจะร่ำจะรวย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใดสมทุกขีดสมมุ่งมั่นปรสมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ ไปหาสิหาสิไปตลาดเพื่อมันค่ำพี่น้องเอ้ย ค่ำมื้อ เราก็สิไปซื้อแนวอยู่แนวกินเมื่อสู่ครอบสู่ครัว เขาก็ บ่คิดว่าเขาจะสิช่วยเนาะเขาก็ ครอบครัวเขาก็เมื่อยมาเมื่อยเมื่อยกัน คล้ายๆกับสู้รบสู้รบกับเขา ผ่อนเขาผ่อนน้ำ ไปพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่กันนะพี่ สบายดีพี่น้อง